สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก ช่องที่ทำนายทายทักเรื่องดวงชะตาของท่าน ผ่านหลัก โหราศาสตร์วิทยาศาสตร์ จิตวิทยา การแพทย์ก็มี สถิติก็มีธรรมะก็มีดวงดาว ก็มี โลกสองด้าน คนอาจจะไม่เข้าใจโลกสองด้านโลกสองด้านก็คือ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับขอให้ดูขอให้ถ้าคุณเข้าใจคำว่าโลกสองด้านคุณจะ ทุกข์กับมันน้อยลงในการใช้ชีวิตนะ ก็หมายถึงว่าทุกอย่างมันมีขึ้นมันมีลงเหมือนเราอยู่ในโลกแห่งการตรงกันข้ามอยากได้มาคุณก็ต้องเอาอะไรแลกไปนะครับ คุณมีขาขึ้นคุณก็มีขาลงนะครับคุณมีได้คุณก็ต้องมีเสียเนี่ยนี่คือโลกโลกสองด้านนะครับ อยู่ที่คุณจะมองหรือจะเข้าไปอยู่ในโลกด้านไหนแค่นั้นเองก็คือด้านบวกกับด้านลบอ่ะผิดง่ายๆอ่ะ วันนี้เปิดไพ่คนที่เกิดวันเสาร์นะครับรับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมดไปแล้วหนึ่งเดือนของปีใหม่ โดยที่ยังได้เงินไม่ถึงห้าสิบล้านเลยโอ้แย่ <laughs> อ่ะชมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเตรียมรับชมรับฟังกันครับ เต็มเหนียว อ่ะนิมิตหมายที่ดีของ อาชีพการงานของท่านนะครับหนึ่งไม้เท้า หรือกำลังจะคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่นะครับก็เป็นจังหวะที่เหมาะมากหนึ่งไม้เท้าเนี่ยใช่แล้วโอกาสเนี้ยอ่ะติดกับดักความคิดกับตัวเอง สี่เหรียญมองในมุมตัวเองมากเกินไป ห้าไม้เท้า ถูกโดดเดี่ยว Emperor โอ้ย มีขาใหญ่คอยหนุนอยู่เว้ย หนึ่งดาบ พอจะรู้ปัญหาแล้วสิบถ้วย หกเหรียญ The Fool แล้วก็เด็กถือดาบอ่ะนะครับ มีไพ่ใหญ่คือ The Moon The Emperor แล้วก็ The Fool นะครับ ไพ่ ไพ่ใหญ่ก็ มันจะส่งผลกับส่งอิทธิพลกับชีวิตเยอะก็แค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ดูที่ไพ่มันดีหรือไม่ดี The Moon นะไม่ใช่ว่ามันจะแย่เสมอไป ก็บอกแล้วว่าโลกสองด้านมันก็มีสองแบบ The Moon แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะวิตกกังวล โศกเศร้าโศกาอาดูรอะไรก็ไม่รู้มีหมดอ่ะ นะครับ The Moon อ่ะบางทีก็คิดมากคิดไปเองคิดไปก่อนอย่างนั้นนะครับ The Emperor หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงชาวต่างชาติหมายถึง คนที่มาแล้วอ่ะกูลงมือไปแล้วอ่ะ กูคิดการใหญ่ไปแล้วอ่ะกูถอยไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยก็ใช่นะครับหรือจะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนอยู่ก็ใช่นะครับ อ่า หนึ่งดาบหมายถึงดื้อหมายถึงรั้นหมายถึงความเป็นตัวตนอ่ะมันสุดเกินไปนะครับมันโตเกินไปนะครับ The Fool คือลื่นเริงบันเทิงใจในทุกรูปแบบเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับทำตัวเป็น The Fool ซะบ้างนะครับไม่ยึดติด The Fool ไม่เก็บอะไรมาคิดมากมาย ชีวิตเขาอยู่กับปัจจุบันตลอด The Fool อะอะไรบันเทิงกูอยู่ไม่บันเทิงกูหนีเออมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะนะครับมาดูเรื่องการงานมีหนึ่งไม้เท้าห้าไม้เท้า นะครับ คล้ายๆกับผมดูไปน่าจะเป็นคนเกิดวันพุธได้ห้าไม้เท้าก็หนึ่งไม้เท้าเหมือนกันนั่นหมายถึงว่าเริ่มต้นมาใหม่ก็ดี ไองานที่ทำรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำเป็นหมู่คณะทำในองค์กรทำในบริษัทอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนิดหน่อย นี่ไงมีผู้ใหญ่คอยตัดสินอยู่ฟ้องเลย รายงานเลย ตอนผมทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการเนี่ย เจอบ่อยรายงานเลยอย่างเงี้ยต้องโดนรายงานแล้วรายงานก็รายงานไปดิ <laughs> ให้เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีด้านดีด้านเสียแหละแค่นั้นนะครับแล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตนะครับ ให้ใช้ว่าให้ให้คุณนึกถึงความเป็นจริงเลยนึกถึงความจริงคนเราเกิดมาก็เพื่อตายอ่ะอืมนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครไม่ตายครับคุณไม่ต้องมาเสียเวลาอิจฉาใครที่ เขาได้ดีได้ดีโดยที่มันเป็นคนไม่ดีแต่มันสึกได้ดีได้ดีได้รับการยอมรับได้อะไรคุณไม่ต้องอิจฉามันหรอกเดี๋ยวมันก็ตาย เพราะคุณก็ตายเหมือนกัน อืม ไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องมาเสียเวลากับ สิ่งที่ เรา ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริง แต่ The Moon น่ะมาคิดไปก่อนแล้วนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาครับ เอาเวลาไป กินส้มตำก็ได้ครับ เอาเวลาไป หัดทำอาหาร หรือเอาเวลาไปฝึกเป็นนักบินอวกาศก็ได้ครับ ชีวิต มีเวลาไม่เยอะครับ ชีวิตคนสั้นนะครับ ชีวิตคนสั้น อาจจะไม่เท่าแมลงวันหรือยุง แต่มันก็ไม่ได้ยืนยาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องอายุแก่แล้วต้องตายก่อน ไม่จำเป็นเสมอไป ยุค สมัยทุกอย่างเปลี่ยนไป ตอนนี้ความสะดวกสบายเท่านั้นน่ะ ถ้าคุณต้องการค้าขายอะไรนำเสนออะไร ความสะดวกสบายนั่นแหละ คือคนมันต้องการมันเสพติดไปแล้ว ตอนนี้ และไอ้ความสะดวกสบายหรือความทันสมัยต่างๆนานา มันกำลังไล่ล่าคุณนะครับ เดี๋ยววันหน้าโอกาสหน้าผมจะเอามาพูดว่าไอ้ความทันสมัยที่มันกำลังไล่ล่าคุณอยู่เนี่ย มันไล่ล่าอะไรคุณมั่งอ่ะนะครับ รู้จักความทันสมัยใช่ไหมนี่ไงที่ใช้มันอยู่เนี่ย ความทันสมัยอะ คุณใช้มันหรือคุณใช้มันใช้เราแค่นั้นเองอ่ะการงานการเงินอ่ะการเงินมีสี่เหรียญ มีหกถ้วยก็หมายถึงเอ้ยหกเหรียญหมายถึงว่า ต้องรู้จักประหยัดต้องใช้เงินอย่างอ่าให้มันรู้คุณค่าให้มากที่สุดนะครับ สิ่งที่เป็น The Moon ในความคิดของคุณน่ะมันเป็นด้านลบ นะมันเป็นด้านลบมันจะนำพาให้คุณไปสู่ชีวิตลบๆเพราะฉะนั้น The Moon แปลว่าฟุ้งซ่าน บางทีก็อยู่คนเดียวมากเกินไปบางที ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเราก็คิดคิดไปในด้านลบนั่นเองนะครับ อาจจะคิดเรื่องการงานก็ได้เพราะให้งานมาก่อนนะครับให้งานมาก่อน ถ้าคุณลดทิฏฐิลดความดื้อรั้นและลดความเป็นตัวตัวเองอ่ะบางครั้งมันก็ต้องยอมเสียฟอร์มอ่ะเพื่อให้มันเรื่องมันผ่านอะไรเงี้ยเหมือน ยกตัวอย่างเรื่องจริงเนี่ยผมเจอผมก็พูดคุยอะไรกันปกติไปอ่าสังสรรค์กับเพื่อนแล้วไอ้คนรอบข้างบ้านเพื่อนมันไม่เข้าใจผมพูดเสียงดังมันอะไรเงี้ยมันก็ หาว่าผมจะไปหาเรื่องไปแซวไปอะไรมันอย่างเงี้ย มันก็ท้าตีท้าต่อยเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันไม่น่าจะท้าต่อยเพราะมันมีทั้งมีดมีทั้งไม้ <laughs> มีทั้งพลั่วอะไรของมันที่พร้อมจะลุมตีผมแล้วไปย่างกินหรือเปล่าไม่รู้สองคนพี่น้องมัน ผมไม่ได้กลัวนะครับผมไม่ได้กลัวเพื่อนเพื่อนผมผมก็รู้ว่าผมไม่กลัว ไม่กลัวหรอกมีดเมื่ออะไรก็ไม่กลัวแต่มีดเหมือนจะเฉาะหัวมึงเองอะเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง นะครับ ถ้าผมจะเก่งผมก็จะเก่งของผมในใจแต่ผมมองดูสถานการณ์รูปร่างลักษณะบุคลิก สติสัมปชัญญะ ผมไม่กลัวมันสองคนพี่น้องที่มันเอามีดเอาไม้มาเตรียมเล่นผมแล้ว บอกเอองั้นกูขอโทษเว้ย ต่างคนต่างอยู่แล้วกูจะไม่มาเหยียบที่นี่ มันก็คิดว่าผมกลัวซึ่งจริงๆผมไม่ได้กลัวแต่ว่ามันไม่คุ้มและแม่งก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าตบตีกันไปมันก็เดือดร้อนมันก็มันก็ต้องมีเจ็บ เผลอๆอาจจะตายเออ มันได้อะไรไม่ได้เข้าโรงพยาบาลก็เสียตังค์เป็นคดีความก็ขึ้นโรงพัก ก็เสียอนาคตเสียเวลาเสียเวลา ยอมเสียฟอร์มไปเลย เออกูไม่สู้กูขอโทษแล้วกูกลับแล้วกูไม่มาหามึงอีกแล้ว กูจะไม่มาเหยียบแถวที่มึงอยู่อีกแล้ว จบแค่นั้นเองครับ จะมองว่าเสียศักดิ์ศรีหรือว่าขี้ขลาดเลยมันแล้วแต่มึงจะคิดเลยเรื่องของมึงเลยมึงเต็มที่ได้เลยเพราะมันสมองของมึงมึงไม่จำเป็นต้องยั้งอะไรทั้งนั้นหรอกมึงอยากคิดให้มึง ชนะพระเจ้าชนะ อะไรมึงก็คิดไปได้เลยเพราะว่ามันสิทธิ์ของมึงมึงทำได้เพราะมันเป็นสมองมึงเออเข้าใจนะ <laughs> นะครับอย่างที่ผมบอกอะหนึ่งดาบบางทีมันดื้อมันทิฐินะครับมันต้องเอาชนะเท่านั้นกูยอมไม่ได้หรอกเป็นอย่างเงี้ย มันตีกันวุ่นวายมันก็ไม่คุ้มนะยอมยอมลดความเป็นตัวเองหรือคุณเอาชนะใจตัวเองให้ได้ในสิ่งที่ มันกำลังสร้างปัญหาคุณอยู่คุณก้าวข้ามมันให้ได้คุณเหยียบกระทืบมันให้แบนแล้วคุณก็เดินก้าวข้ามมันไปแค่นั้นไม่มีอะไร นะครับ อ่ะมาดูเรื่องความรักมีสิบถ้วย นะครับ The Moon ก็ขึ้นมาเกี่ยวพันกับความรัก รักครั้งใหม่นะไม่น่าใช่มันสิบถ้วยมันมีลูกมีเต้ากันไปแล้วเนี่ยความรักดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ไม่ดีเพราะว่าไม่คุยกันนะครับอาจจะมีปัญหาขัดแย้งขัดใจกันเล็กๆน้อยๆแล้วไม่คิดคิดแต่ในมุมของตัวเอง กูมีศักดิ์ศรีเว้ยกูมีง้อเว้ยนั่นแหละ พังพังพินาศ ความรักไม่ได้แย่ย่ำแย่อะไรนะขอให้คุณคุยกันแล้วก็ พากันไปทำอะไรที่มันบันเทิงซะบ้างนะครับความรักมันจะได้ดีสดใสราบรื่นอ่า โรคภัยไข้เจ็บก็เรื่องนี้แหละแพนิค ไบโพล่าโรคซึมเศร้า อารมณ์สุดขั้วอะไรใช่หมด นอกนั้นสุขภาพร่างกาย ปกติไม่มีอะไรน่าอันตราย เท่ากับใจตัวคุณเองนะครับอ่ะนะครับคนวันเสาร์ แกร่งกล้าสามารถไม่กลัวเกรงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น รักความอิสระและรักความเป็นส่วนตัวสูง ทุกอย่างใช้ได้แต่ใช้ตลอดเวลาไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องมีศักดิ์ศรีตลอดไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งนะครับ ระวังลูกหลานบริวารนำความเดือดร้อนมาให้จะ เสียเงินอีกแล้วเพราะมึงเนี่ยกูต้องซวยเพราะมึงอีกแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตท่านก็ควบคุมได้แค่นั้นเองอ่ะนี่คือภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์นะครับประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับที่พึ่งทางใจของคุณถ้าหาไม่เจอก็คือช่องนี้ ช่องนี้คือที่พึ่งทางใจของทุกท่านนะครับ ผมดูแบบภาพรวมนะครับภาพรวมอาจจะตีความได้ไม่หมดครบทุกด้านนะครับมันใช้เวลาเยอะ ก็ต้องขออภัยนะครับถ้าไม่เข้าใจสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรต่อจากนั้นขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่ยังสงสัยแล้วก็สอบถามกันมาผมก็จะตอบให้หรือทักทายกันมาก็ได้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้ท่านเป็นผู้ชนะแบบมี เหตุและมีผลที่มันควรชนะครับ ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอ่านะครับให้เจ้านายเข้าใจหัวหน้าเข้าข้างสนับสนุนส่งเสริมเราขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแข็งแกร่ง เป็นตัวเป็นตนของตัวเองให้เยอะที่สุดแต่ไม่ได้ให้ล้ำไปมากไป นะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกันทุกท่าน เมื่อชมเสร็จแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ